สปอร์ตจัดทรงอเมริกันเป็นไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมปีโป้นะครับจากเพจฟอร์ดปีโป้วันนี้เราอยู่ที่ฟอร์ดหลักสี่นะครับเรามาดูตัวรถตัวสปอร์ตนะครับจัดทรงยุโรปทรงอเมริกันเป็นไงครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวรถตัวรุ่นสปอร์ตนะครับเป็นตัว สี่คูณสอง นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเราเริ่มจากตัวฝากระโปรงเราติดตัวอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger มาครับเสริมความเด่นความเท่ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับตัวกระจังหน้าตัววิกเตอร์นะครับตัวนี้นะครับไฟทับทิมตัวนี้อย่างที่ผมบอกครับเราเลือกได้นะครับแต่คันนี้เราเลือกติดเป็นสีขาวนะครับเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นครับคำว่าฟอร์ดตัวนี้เราติดเป็นตัว two-tone นะครับตัวนี้จะเป็นแดงกับน้ำเงินนะครับเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับตัวไฟวิ่งกลางวันนะครับตัวนี้มีมาให้นะครับสำหรับตัวกระจังหน้าที่เป็นของวิกเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ชุดครอบไฟหน้านะครับเราติดตั้งเสริมมาให้นะครับเป็นตัวดำเงานะครับเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นพระเอกของเราแล้วครับตอนนี้ พระเอกของเรานะครับตัวนี้จะเป็นตัวชุดสเกิร์ตหน้าวิกเตอร์นะครับตัวนี้เราไม่ได้ถอดตัวกันชนหน้าเดิมเราออกนะครับเราสวมใส่เข้าไปเลยนะครับทำให้ความแข็งแกร่งของตัวรถอยู่เหมือนเดิมนะครับพร้อมกับเสริมความเท่ความหล่อให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับเราติดตัวซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อตัวนี้เป็นของวิกเตอร์เหมือนกันนะครับสังเกตนะครับครับเป็นตัวซุ้มล้อธรรมดาจะเป็นตัวครึ่งวงกลมนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวคล้ายๆเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับพระเอกของเราอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนตัว ปีกนกนะครับพร้อมกับตัวชุดยกนะครับสองนิ้วนะครับ ลูกหมากกันโคลงเราเปลี่ยนให้พร้อมเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวยางนะครับสามสิบสามนะครับ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับพร้อมกับแม็กออฟรบนะครับตัวนี้ ยี่สิบสี่นะครับเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถยิ่งขึ้นนะครับโดยที่แม็กเนี่ยครับเป็นดำเงานะครับ ทำให้ตัวรถดูหรูมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับเราติดตั้งให้มาทั้งสี่ประตูตัวรถเลยนะครับพร้อมกับเบ้ารองมือนะครับที่เป็นตัวดำเงานะครับเสริมความโดดเด่นให้ตัวรถมากยิ่งขึ้นและกันรอยขีดข่วนด้วยครับ ด้านท้ายเราติดตั้งครอบฝาถังให้ด้วยนะครับเป็นตัวดำเงาเหมือนกันนะครับเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นแล้วด้านท้ายเราใส่ล้อพร้อมกับตัวชุดยกเหมือนกับตัวด้านหน้าให้นะครับเป็นไงกันบ้างครับกับตัวสปอร์ตคันนี้นะครับจัดทรงอเมริกาหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ปีโป้มีโปรโมชั่นสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับแค่โทรมานะครับอย่าลืมนะครับทุกอาชีพสามารถออกรถยนต์ได้นะครับเบอร์โทรปีโป้ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ปีโป้ไปก่อนนะครับตามคลิปหน้าด้วยนะครับ